สวัสดีครับทุกท่าน วันลบเสริมศักดิ์ทำงานคุณภาพด้วยความปลอดภัยและใส่ใจบริการครับผม วันนี้สำหรับ EP 9 นะครับ ในวันที่ 17 สิงหาคมนะครับผม ก็เป็นเรื่องที่เกิดกับตัวผมเองนะครับ เป็นประสบการณ์ตรงครับผม ในหัวข้อเรื่อง Online เป็นเหตุสังเกตได้นะครับผม ซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรและผมเจอกับอะไร และทำอย่างไร และเดี๋ยวไปติดตาม ชมจากการแชร์นะครับผม โอเค เห็นกันไหมครับผม พยักหน้ากันหน่อย โอเค ครับผม เรื่องนี้นะครับผม EP 9 Online เป็นเหตุสังเกตได้นะครับผม เหตุก็เกิดจากการซื้อของ Online นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวผมได้มีการเช่าบูชาพระจากเว็บเพจหนึ่งนะครับผม จากเจ้าของกระทู้เม็กซิโนวานะครับผม ซึ่งตกลงราคากันที่ 1,050 บาท ซึ่งผมมาทราบอยู่แล้วในราคาท้องตลาดมันอยู่ที่ 1,200 ถึง 1,500 บาทนะครับผม ผมก็เลย ปิดไปครับผม เพื่อที่การซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะผม ซึ่ง ผมก็เข้าไปดูนะครับผมว่าของคุณเมกซีโนวาเนี่ยก่อนหน้านี้เขามีโพสต์ไหม ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็มีโพสต์ขาย ซึ่งเป็นพระอื่น แล้วก็เป็นพระองค์เนี้ยครับผม แต่ราคาอยู่ที่ 1,250 ซึ่งภาษาพระเขาเรียกตกควายครับ ราคาตกควาย ผมก็ต้องรีบคว้าไว้นะครับผม หลังจากการทำ F ปิดแล้วนะครับผม ก็มีการติดต่อกับผู้ขายนะครับผม ใน direct message นะครับผม ซึ่งนี่เนี่ยครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่รอบคอบนะครับผม รบกวนพระบวกบัญชีครับผม เห็นไหมครับผม ตรงทุกอย่างเลยนะครับผม พระบัตรประชาชน เลขที่บัญชี นะครับผม ครบทุกอย่างเลยครับผม แล้วรออะไรล่ะ โอนเงินสิครับท่าน นี่ครับผม หลักฐานการโอนครับผม รับยอดแล้วครับพี่ โอเค ผ่านไป1วันก็แล้ว2วันก็แล้วโทรติดต่อสิครับ โทรติดต่อสิครับ ทำไมเลขยังไม่มาเนาะครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3สรุปว่าไม่สามารถติดต่อบุคคลนี้ได้บน Messenger ครับผม สรุปว่าชัวร์โดนโกง ก็ทำอย่างไรต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูครับผม อันนี้เป็นการแชร์แล้วกันครับผม ระวังซื้อของ Online ติดต่อเจ้าของไม่ได้ โดนบล็อกเฟซ Online ผ่านไปหลายวันแล้วของก็ยังไม่มาให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะที่ท่านโอนเงินนะครับผม เขาขอเน้นย้ำนะครับผม ในท้องที่ที่ท่านโอนเงิน เพื่ออายัดบัญชีคนร้ายนะคะ ผมแชร์เพิ่มนะครับผมที่เขาบอกว่าต้องท้องที่เพราะว่าอะไร บ้านผมอยู่วัดหัวกระบือครับผม ฝั่งที่ผมอยู่ครับผมเป็นหมู่3และเดินไปอีกนิดนึงมันจะเป็นคลองหน้าวัดพอเป็นคลองหน้าวัดปุ๊บข้ามไปฝั่งหน้าวัดนะครับผมมันจะเป็นหมู่7ทันทีคุณตำรวจก็ถามผมอยู่นั่นแหละ เหมือนจะไม่ให้ผมแจ้งความอ่ะจะไล่ผมไปแจ้งที่สน.เทียนทะเลหมู่7ไงผมบอกผมอยู่หมู่3พี่ แล้วก็ผม F โอนเงินที่บ้านครับผมอย่าลืมนะครับว่าท่านโอนเงินที่ไหนท่านต้องแจ้งความที่สน.ในพื้นที่เท่านั้นหรือมันมีทริคครับผม เอาง่ายๆคือสมมติถ้าท่านไปซื้อของเซ็นทรัลพระราม2แล้วท่านกลับบ้านที่นนทบุรีเงี้ยผม สมมุติมาเที่ยวนะครับผมท่านก็แค่บอกตำรวจว่า <laughs> ท่านอยู่บ้านครับผมจำไว้ครับผมต้องในพื้นที่เท่านั้นนะครับผม หลังจากเราได้ข้อมูลนี้เราทำอย่างไรต่อไปครับไม่ต้องกลัวครับผมอย่างแรกเลยคือ รวบรวมหลักฐานนะครับผม ก็คือหน้าเฟซที่เขาโพสต์นะครับผมโพสต์ขายหลักฐานการพูดคุยการซื้อขายกันนะครับผมแล้วก็หลักฐานการโอนเงินรวมถึง บัญชีข้อมูลต่างๆเพื่อที่อะไรเพื่อที่ไปแจ้งความที่สน.นะครับผมอย่าลืมนะครับผมท่านต้องปริ้นเป็นเอกสารไปเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าพอไปถึงที่สน.แล้วนะครับผมทางเจ้าหน้าที่เขาจะไม่ได้อำนวยความสะดวกในส่วนนี้ให้นะครับผม พอไปถึงสน.ครับผมก็ติดต่อเข้าแจ้งความนะครับผมใช้คำว่าแจ้งความนะครับผมเนี่ยดูนะครับผมอย่าเป็นการบันทึกลงประจำวันเด็ดขาดการแจ้งความต้องมีนี่ครับผมตราคุดมีเลขที่นะครับผมแล้วก็มีนี่ครับผมชื่อนายวัลลภเสริมสะอาดครับเป็นผู้กล่าวหานะครับผม ส่วนผู้ต้องหาที่ก็จะมีชื่อเหมือนกันครับผม ทำเวลาเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมในการเขาต้องสอบสวนกับเราอยู่แล้วครับผมตำรวจว่าเราทำยังไงวิธีต่างๆบาก่อนที่จะเป็นใบบันทึกแจ้งความนะครับผมหลังจากนั้นมันจะมี2วิธีครับผมเมื่อได้ใบบันทึกแจ้งความนะครับผมทางตำรวจจะเป็นคนติดต่อเองก็ได้นะครับผมหรือ2ผมที่ผมเลือกใช้นะครับผมก็เอาหนังสือแจ้งความนะครับผมพร้อมกับสำเนานะครับไปติดต่อที่ธนาคารของผู้ร้ายนะครับผมก็คือธนาคารกรุงไทยสาขาไหนก็ได้เพื่อให้เขาทำการอายัดบัตรเนี่ยครับผมแล้วก็เขียนคำร้องนะครับผมในการที่ว่าต้องการเงินคืน ถ้าเขียนเรียบร้อยปุ๊บใช้เวลาการติดต่อก็ประมาณอีกครึ่งชั่วโมงเหมือนกันครับผมเพราะว่ามันเป็นสาขาไม่ใช่สาขาของผู้ร้ายนะครับผมทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะทำการส่งเมล ไปให้ทางสาขานั้นทำการอายัด และหลังจากนั้นก็คือเราก็มีหน้าที่รออย่างเดียวแล้วครับผม รอเมื่อเจอตัวคนร้ายนะครับผมทางตำรวจเขาจะเป็นคนกลางนะครับผมเรียกมาไกล่เกลี่ยเพื่อชำระค่าเสียหายคือต้องการเงินคืนหรือกรณีที่คนร้ายไม่มีเงินเนี่ยก็ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลกันต่อไปนะครับผม แต่จากการที่คุยกับท่านรองสารวัตรสืบสวนนะครับผมเขาให้ผมเรียกท่านว่าผู้เชี่ยวชาญนะครับผมก็เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญ <laughs> เขาบอกว่าจากเคสกรณีเนี้ยมันเป็นผู้ร้ายอยู่แล้วครับผมระหว่างที่เรานั่งคุยสนทนากันเนี่ยมันก็มีข้อความตึ้งบริการโอนเงินไวติดต่อกลับมานี่ไลน์ตึ๊ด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  ท่านผู้เชี่ยวชาญเขาก็ส่งข้อความกลับไปด่าเลยครับเขาบอกเขาขอโทษผมนะแล้วเขาก็ให้ดูเนี่ยผมรู้เลยว่าเพราะคือลักษณะของหน้างานของเขาอะครับผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาเจออะไรมาบ้างและเขาต้องมีวิธีการจัดการอย่างไรและเขาก็จะให้คำแนะนำเราอย่างไร ครับผมอันนี้คือเป็นประสบการณ์ที่จะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกท่านได้ฟังนะครับผมหากใครมีแบบเคยเจอเคสอย่างนี้หรือว่ามี feedback อย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมา ไอ้นี่กันแชร์กันอีกทีนะครับผมแต่ในส่วนนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาครับผมพี่ PC ครับผมพานุวัฒน์ ครับผมเปิดไมค์ด้วยครับผม feedback ให้หน่อยหรือว่าเคยมีเหตุการณ์คล้ายๆกันไหมครับผม
สำหรับผมนะถ้าเงินแค่มันก็โอเคนะผมว่าเป็นเรื่องแชร์ที่ดีอะแต่ว่า ก็ ไม่รู้เลยในส่วนตัวผมอะผมว่ามันยุ่งยากเพราะเงินมันแค่พันกว่าบาท มันยุ่งยากสำหรับผมไหม
ครับผม
เออแต่ก็คือแจ้งความแต่ก็คือไม่ได้แบบต้องไปอายัดอันนี้คือในส่วนตัวผมนะ
อ่าครับผมอ่า
เออ เออหรือไม่ก็โทรไปเคลียร์ติดต่อไม่ได้อะไรผมว่ามันเงินมันน้อยไป
อ่า
ในความยุ่งยากครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากครับคือ เป็นวิธีการจัดการของแต่ละคนละกันครับผมต่อไปครับภวินีจ้า
อืม
อยากถามต่อเคสนี้พี่ต้นได้คืนยัง
เอารอการติดต่อจ้า
อือหือ
เพราะเหตุเกิดเมื่อต้นเดือนจ้าเดี๋ยวรอไปนะจ๊ะ
อือหือ อือฮะ ออฟก็ ขาช็อป Online เนาะก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันอือหือบางทีแบบนัดส่งของไม่ได้ของอือหือโอนเงินแล้วไม่ได้ของอันเนี้ยเจอบ่อยอือหือเมื่อก่อนเคยคิดเหมือนพี่บีเลยว่าเอ้ยเงินมันแค่นิดเดียว
อืม อืม
ขี้เกียจไปทำเรื่องมันวุ่นวายแต่คราวนี้พอได้เข้ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นแบบช็อป Online แล้วมีคนโกงอือหือเขารวมตัวกันนะคะ คือยอดหลักสิบแต่พอรวมตัวกันแล้วอ่ะมันคือหลักหมื่น
ผมเสียหายเยอะผมเสียหายเยอะ
ความเสียหายมันค่อนข้างเยอะเออเฮะพอเออเราก็เลยแบบเอ้ยคือมันปล่อยไปมันก็แบบทำให้เขาไปโกงคนอื่นได้อีกถ้ายังมันยังจับไม่ได้เนาะอือฮึแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งเพิ่งเจอสดๆร้อนๆก็คือเราช็อป Online ช็อปในเว็บที่เราคิดว่ามันน่าเชื่อถือได้เอาป่ะช็อป JD Central แล้วก็ซื้อ ครีมทาหน้า อันนี้เพิ่งเกิดสดๆเลยเมื่อวานเองเห็นหน้าออฟไหมวันนี้หน้าบวมฉึ่งเลย
ร้องไห้
เจอของปลอม เราคิดว่าเฮ้ย JD Central มันคือเว็บที่มันคือมันไม่ควรจะปลอมอือ
กรรมจริงเลย
อืมใช่ใช่
ฮึ ตอนนี้เจอโฟมล้างหน้าปลอม ใช้ไป2 ครั้งหน้าบวมเลย
โอ้กรรมจริงว่ะ
อืมอืมอืม
ขนาดของเซ็นทรัลนะ
ก็ มันนอกจากจะโดนโกงแล้วระวังของปลอมด้วยนะคะอือฮึ
อืมโอ้
ขอบคุณค่ะพี่ต้นอือฮึ
มาหลายรูปแบบเลย
โอ้ขอบคุณมากเลยออฟผมแล้ว
นี่แจ้งความดีไหมแจ้งความดีไหม
แจ้งไหมจะไปแจ้งความไหม
ค่ารักษาได้
จริงๆอ่ะอ๋อมันก็ทำเรื่องเสร็จไปที่ JD Central นะว่าคือมัน
ใช่
report ไปว่าเจอของปลอมอือฮึ
อืมอืมอืมครับผมขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลออฟเพราะว่า JD Central เนี่ยผมก็เคย F มาเคยซื้อช็อป Online เหมือนกันโอเคแล้วก็
อืม
อย่างที่ออฟบอกเลยครับมันเป็นมาตรฐานมากเลยนะ JD Central เพราะฉะนั้นจริงๆไม่น่าจะเจอเกิดปัญหาเรื่องนี้ในการสแกนก่อนที่จะเขารับเป็น vendor หรือว่าเป็นซัพพลายเออร์นะครับผมขอบคุณมากเลยครับออฟอ๋อแล้วก็มีอย่างที่ออฟแชร์นะครับผม
อืม
เรื่องการรวมตัวกันนะครับผมล่าสุดก็จริงอย่างที่ออฟบอกครับผมคือถ้าเรามีบุคคลที่ลักษณะคล้ายกันโดนเจ้าของบัญชีท่านเนี่ยครับผมล่าสุดก็ดูข่าว เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือครับผมใช้มือถือเดียวกันเลยไปหลอกเนี่ยไปหลอกที่ทั้ง5ท่านนะที่อยู่เงี้ยผมใช้บัญชีเดียวกันเลยทุกคนโดนหลอกเหมือนกันเลยแล้วก็รวมตัวไปแจ้งความอันเนี้ยครับผมแต่ของผมมันแค่ เคสเดียวนะครับผมอ่ะโอเคขอบคุณมากครับของพี่สุรเชษฐ์ต่อครับ
ครับประเด็นแรกคือเรา มูลค่าเงินมันอาจจะไม่เยอะแต่มันจะเป็นการถ้าเราไม่ทำอะไรที่ เหมือนยอมอะครับมันจะทำให้คนบุคคลนั้นเป็นภัยต่อสังคม
ครับ
ก็ แจ้งความดีแล้วครับ หยุดวงจรอุบาทครับ
อืมอืม
แล้วก็ส่วน เรื่องออฟของปลอมอะ ออฟปลอมหรือว่าแตกเนื้อสาวอันนี้ไม่ชัวร์รู้ได้ไงว่าปลอมรู้ได้ไงว่าปลอม อันนี้ ถามออฟว่ารู้ไงว่า
ด้วยการสัมผัสอือฮึด้วยการสัมผัสด้วยอะไรที่เราเคยใช้ประจำอยู่แล้วมันไม่เหมือนเดิมค่ะอือฮึ
อ๋ออันนี้ไม่ชัวร์ ก็ ไม่รู้ว่าเอาไปลองพิสูจน์ทราบประกันอาจจะแตกเนื้อสาวก็ได้นะ แล้วก็ส่วนเคสที่เจอกับตัวก็คือว่า
<laughs> จริงป่ะพี่ป๊อก
ซื้อน้ำยาบุหรี่ โอนเงินไป แต่เคสเนี้ยเขาไม่ได้โกงแต่เป็นความผิดพลาดที่เกิดจากที่ว่าเขา ลงชื่อ ของผู้รับไม่ครบถ้วนชื่อพี่ไม่ครบถ้วน ทำให้สินค้ามันไป drop อยู่ป้อมยามส่วนอื่นแล้วมีคนเซ็นรับแต่พี่ก็ไปตามหาแล้วไม่เจอแต่ทางร้านเขาก็ดีเขาก็รับผิดชอบเพราะว่า ไล่ไปไล่มามันเป็นความผิดพลาดที่เกิดจากทางเขา
อืม
คือที่แรกก็อ่านข้อมูลเหมือนกันแหละกะจะไปแจ้งความเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็คือเคลียร์กันลงเพราะว่ามันพิสูจน์ทราบได้ว่า เราไม่ได้ผิดที่เราเขาก็รับผิดชอบครับ ก็ซื้อทำอะไรก็ต้องระวังครับทุกวงการมีทั้งคนดีและคนไม่ดีครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับเป็นประสบการณ์ที่ดีครับผมเพราะว่าดูก็สองท่านแล้วนะที่เจอกับตัวเองทั้งพี่ป๊อก <laughs> ทั้งพี่ภาวินีนะครับผมต่อไปพี่สมชายครับผม เปิดเสียงนิดครับผมเดี๋ยวเปิดเสียงหน่อยครับผม
ครับผม แต่ที่ดีอะครับให้เราเพิ่มความระมัดระวังอะครับคือถ้าเจอปัญหาอะไรต้นก็มีวิธีการแนะนำว่าเราควรจะทำยังไงแต่ว่าเวลาซื้อของอะครับก็คือ นอกจากเราเลือกในเพจน่าเชื่อถือแล้วส่วนอีกข้อหนึ่งอะก็คืออยากจะเสริมก็คือว่า เราอาจจะต้องเข้าไปดูรีวิวนิดนึงที่เขาพูดถึงว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเคยขายแล้วเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งที่เพิ่มความน่าเชื่อถือได้ด้วย
อืม
ครับโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากเลยพี่สมชายพูดถึงคำว่ารีวิวครับผม Shopee เหมือนกันครับผมก็เผลอไป F คือกางเกงใส่นอนกางเกงอะไรเนี่ยสั้นขาสั้นเนี่ยครับผม ตอนนั้นมือใหม่ครับผมหัด F ครับผมหัดซื้อโดยที่ไม่ไปดูรีวิวจากพี่สมชายเลยครับผมซื้อมาปุ๊บสินค้าไม่ตรงปกจ้า5ตัวกางเกงผมโอเคเลยหลังจากนั้นก็เริ่มฉลาดขึ้นพอซื้อมาปุ๊บค่อยไปดูรีวิวโอ้โหมีแต่คนด่าชีพเลยครับผม ขอบคุณมากครับพี่สมชายครับผมต้องอย่าลืมดูรีวิวนะครับผมถ้ามีให้ดูขอบคุณมากครับ ครับผมต่อไปพี่อาริยาครับเปิดเสียงด้วยครับ
ก็โดยส่วนตัวค่ะคือยังไม่เคยเจอเคสแบบนี้แต่ว่าพอพี่ต้นมาแชร์ค่ะก็เห็นว่าเออจริงๆมันมีขั้นตอนอีกเยอะเลยเนาะเมื่อเราเจอเรื่องอะค่ะแล้วก็เห็นด้วยกับพี่บีตรงที่ว่าเอ้ยตอนแรกอะเราก็เข้าใจว่ามูลค่ามันน้อยเนาะ เป็นเราก็อาจจะตัดสินใจไม่ทำอะไรแต่พอดูภาพรวมวันนี้ค่ะก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบจริงๆอะนิดหน่อยแต่ถ้าเราทำเพื่อความถูกต้อง มันอาจจะไม่ได้มูลค่านั้นกลับมาแต่เพื่อความถูกต้องบางอย่างก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าปล่อยให้เขาเอาเปรียบเราอย่าปล่อยให้เขาโกงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่โบสาเหตุครับผมเชิญครับภาวินีมีอะไรเสริมจ้า
ขอเสริมอีกนิดนึง หลังจากเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการช็อป
จ้า
Online มันมีอีกเว็บหนึ่งเฮ้ยอันนี้มองไม่เห็น
มันจะมองไม่เห็นถ้าเป็นไอ้เนี่ย ต้องปิด background ก่อน ครับผม
มันจะมีอีกเว็บหนึ่งชื่อว่า กอง GONG มันสามารถเอาเลขที่บัญชีเอาชื่อเขาไป search ดูประวัติการโกงเขาได้
อืม
อันนี้ ถ้าเป็นช็อป Online ที่เป็นไลฟ์ Facebook เป็นอะไรอย่างนี้ ออฟจะเช็คที่นี่ก่อน
อืมโอเค
อันนี้จะช่วยได้แบบเยอะมากค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยครับผมเดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวหลังจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลองไป search ดูว่าเจอชื่อมันไหม ครับ
ค่ะ
ครับผมจากที่การนำเสนอ EP 9 ครับ Online เป็นเหตุสังเกตได้นะครับผมสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือเกี่ยวกับประสบการณ์โดยตรงแล้วก็เมื่อกี้มีคำหนึ่งของคำว่าผู้เชี่ยวชาญนะครับผมซึ่งถ้าเป็นรองสารวัตรนะครับผม ก็เนี่ยครับผมมันสามารถมองมาย้อนตัวเราได้สมมุติถ้าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับแพคเกจจิ้งและสติกเกอร์นะครับผมเราก็สามารถที่จะ นำเสนอในมุมมองของเราที่ให้ลูกค้าประทับใจและขายผลงานได้ครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ